เธอเมื่อไหร่ห้องจะมาเนี่ย เฮ้ย รอนานไปแล้วเนี่ย อ่ะนี่ไงมาแล้ว กว่าจะมา เฮ้ย ไหนดูสิแบนตัวอะไรดี อ่ะ เอากองหน้าละกันอ่ะก็ยืนยันไปเลย ดูสิว่าอีกฝั่งหนึ่งจะแบนตัวอะไรมา สวัสดีจ้าลักกี้ค่ะนี่คือ perk นะperk จะเอาประมาณนี้ โอเค ดูสิว่าอีกทีมหนึ่งจะเอาแบนตัวอะไรมา แบนคุณยายมารี แหมแต่โทษที ตานี้ฉัน ไม่ได้เล่นคุณยาย <laughs> โอเค น่าจะเลือกตัวกันเสร็จแล้ว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเลย จะแตกหรือไม่แตก จะแตกไหม แตกไม่แตก จะแตกไหม จะแตกให้ฉันไหม จะแตกให้ฉันไหม จงแตก ส่งพลังจิตลงไป จงแตก พลังจิตนี้ จงแตก แตกสักทีสิ กว่าจะแตกเธอ เอ้า นี่แมปความทรงจำของทีโอเหรอ โอ้โห อยากเล่นแมปโปรสีชาติอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาตามล่ากันเลยดีกว่า เฮ้ย เสียงลูก้า พี่ลูก้า อยู่ไหนกันเนี่ย เปิดกูทำไมไม่ขึ้น มีนแคทอยู่ร้องอะไรลูก ร้องเสมือนแมวเลยเนาะ กระโดดเป็นแมว ช่างมันเถอะตอนนี้เจออุ้ยคุณหมอ ไม่โดน กลับมานี่นะคุณหมอก็มาโดนไปหนึ่งที จะหนีไปไหนคุณหมอ นั่นเขาพังลูก้าอะไรวุ่นวะพี่โดนัทคุณโดนัทคุณโดนัท เอาไปเลย อุ้ย ฉันไม่ได้อยากกินโดนัทตอนนี้เอากลับไป นี่ปล่อยแมวไปเมียว ตัวคุณพยาบาลไปสรุปจะเป็นหมอหรือพยาบาลนี่โอ้ข้ามไปข้ามมาแล้วนี่แน่ หล้มไปหนึ่ง ฉันไม่ได้อยากกินตอนนี้เอากลับไปนี่แน่ เอาไงเอาไงอ่ะคุณโดนัท ไม่มาฉันไปหาเก้าอี้ละไม่ใช่นะปล่อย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 ก็เงื่อเลยครับคุณพยาบาลแต่อาชีพจริงๆเลยนะเนี่ยอ่ะคุณโดนัทไหนปล่อยแมวไปหน่อยเอ้ยเอา โอ้ยไม่ได้อยากกินโดนัทตอนนี้กระโดดไปหนึ่งแล้วตีปัวไปดูคุณพยาบาลดีกว่า น่าจะมีคนมาช่วยละ คุณพยาบาลฉันมาช่วยแล้วอุ้ยไม่ได้มาช่วยมาค่ะ ไม่เห็นมีใครมาช่วยเลยอุ้ยข้างในมีรูแมลงสาบ ไปหาลูหน่อยดิอุ้ย มีไฟฟ้าลูก้า นั่นไงนั่นไงนั่นไง ปล่อยแมวไปยิ่งงำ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 ไม่ได้กินเอา ใครมาช่วยอ๋อพี่โดนัทมาช่วยมาช่วยทำไม ตีไม่โดนตีโอ้โดน เอาพี่โดนัทพี่โดนัทเอายังไงเอายังไง อ่ะ ถ้าไม่โยนโดนัทมา จะโยนจะโยนเหรอโยนเหรอจะ เอ้ยเอ้ยตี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  ทำไมตีไม่โดนตี พี่โดนัทไปไหนละ วิ่งไปแล้วสงสัยจะกลัว ฉันไม่ได้กลัวนะโดนัทหมดเฉยๆไม่เชื่อหรอกปล่อยฉันนะปล่อยไม่ปล่อยหรอกใครจะปล่อยให้โง่ล่ะ บ๊ายบาย บินไปแล้วหนึ่งอ๋อนี่มันลูก้านี่นะ อ๋อไม่ใช่ลูก้าเหรอโอ้ยมาเปิดสวิตช์อะไรตรงนี้ ใครเนี่ย เอาแล้วอ้าวโถโดนัท ตายอย่าง หมู โอ้ ลูก้าไปไหน มาหา จะเรียกแม่ดีไหม มาหาฉันดีกว่า ไม่ไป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 เอาไปไม่ไปไม่ไป อย่าดื้อเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ยเปิดหูขึ้นเดี๋ยวไม่เห็นตัว โอ้ยลูก้าไม่มีอยู่จริงปล่อยน้องแมวไป แมว อ่ะแมวจะหลบปบได้ด้วย อะไรวางโดนัทไม่อยากกินวางทำไม อ่ะมา ต่างคนต่างสตัน หลมไปหนึ่งโอเค ทุบไม้ไปก่อนมาโดนัท ไปหาเก้าอี้นุ่มๆไม่นั่งกันดีกว่าปล่อยชนะปล่อยปล่อยปล่อย ใครจะปล่อยให้งูล่ะมุกเดิม วางไปเลยนุ่มๆ ไหนดูซิมีเครื่องไหนสั่นหรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะไม่มี ดูซิ ไม่เห็นมีเลย คนปั่นไม่มีอยู่จริง อยู่ไหนกันเอ้ยเปิดหูขึ้นเปิดหูขึ้น ไม่เห็นจะมีเลยอ๋อนี่ไงแมงสาบเอาตีไปดื้อช่วยกันแล้วช่วยแล้วช่วยไป อ่ะโดนัทยังไงก็โดนตีอยู่ดี อ่ะ จะอุ้มดีไหมอ่ะอุ้มไปเลยดีกว่า ไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆเหมือนเดิมนะ เอาแมงสาบมานี่มานี่มานี่ จะกระโดดไปไหนน้องแมวเหมียวไปเลยเมียว ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้ มานี่มานี่ ข้ามกระดข้ามกระดางคืออะไรข้ามหน้าต่างไปทั่ว อยู่ไหนละ อยู่ไหนละแมวติดแมวติดแมวติด มาเหยียบอะไรตรงนี้ เฮ้ย มานี่ ไม่โดน มา นี่ มานี่มานี่มานี่ เดินไปหนึ่ง คุณโดนัทได้ไปแล้ว ต่อไปก็เหลือพี่ลูก้า พี่ลูก้าอยู่ไหนออกมาดีๆนะเอามาซะดีๆ โอ้ยเปิดหูไม่ขึ้นเลยแมวร้องนั่นแหละใจเย็นๆรู้ว่าหิวอุ้ย อยู่ไหนเอ่ยลูก้า ปั่นเอ้า โอ้แมงสาบไปลุกอ้าวหูขึ้นแล้ว อยู่นี่ใช่ไหมกระโดดกัดงำๆไปเลย มานี่ซะดีๆเนอะ ไปไหนละไปไหนละ ปล่อยพอไปนะ ไม่ปล่อยหรอกปล่อยก็โง่สิ มา โอ้ ถูโดนช็อตไปได้พังไปก่อน มาพร้อมโดนตีที่ยังว้าย โธ่มาพับไม้อะไรตรงนี้ มา อยู่ไหนพี่ลูก้าจะวิ่งไปไหนยังไงสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีปล่อยแมวเหมียวไป เมียว โอ้โอ้โอ้แมงสาบแกไปทำอะไรแถวนี้ ปล่อยฉันไปนะปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปปล่อยก็โง่สิมุกเดิมอีกแล้วจะว่าไปไหนมานี่ พัวไปหนึ่งทีล้มไปเลยจ้าลกเองหมดแล้วสินะ ลูก้ามานี่ว่าไปเลย มา นี่ จะวนเหรอฮะจะวนเหรอจะวนเหรอ จะพับไหมพับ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 ไม้มีบิงมีบิงตีตีไป เจ็บไปหนึ่งแล้ว มาตามไปเลยแมวเมียวเมียว โดนไหม ไม่โดน มาตั้งเสาธงเคารพธงชาติ มานี้เจ้าแมวเหมียวไม่โดนอีกเข้าไปเจอแมวไหมเข้าไปเจอแมว วิ่งอ้อม ท้อ จะวิ่งอ้อมทำไม อย่าไปฮิวนะอย่าไปฮิวแมงสาบนะกลับมากลับมากลับมาจะพับไหมไม่พับโดนตีไปหนึ่งจ้า มาลูก้าไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆเหมือนเพื่อนๆกันดีกว่า แปะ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 เก้าอี้นุ่มๆพอ อ้าว ยอมแพ้ไปซะแล้ว เฮ้ยเจ้าแมวเหมียวกลับบ้านไปเดี๋ยวให้กินแมวเลียนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าตีพลาดตีอะไรไปก็ขออภัยด้วยละกันทุกคนเพิ่งซื้อตัวนี้มาเล่นโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก้าวสู่600 subscribe ด้วยกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ